ตอนนี้ก็พบเป้าหมายครับท่านผู้ชม ค่าขึ้นยี่สิบเองเท่าเหรียญบาทเลย อยู่ไม่ลึกก็อยู่ตื้นๆท่านผู้ชม แต่ตาหนึ่งขุดไม่โดน <laughs> อ่าขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม หายไปไหนนะ โอ้ ท่านผู้ชม ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ โอ้ใช่อยู่แล้วครับท่านผู้ชม อือ เล็กๆก็ยังดีครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ โอ้ขอบคุณทะเล มาแล้วค่าแรงวันนี้ครับท่านผู้ชม